สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาชมบรรยากาศยามเย็นที่ท้องทุ่งนานะคะ ค่ะขณะที่เลี้ยงวัวอยู่นะคะ ก็ เห็น แสงอาทิตย์นะคะ กับก้อนเมฆนะคะแลดูสวยงามนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆรับชม แล้วก็ฟังเสียงบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ เสียงที่แทรกเข้ามาในคลิปก็คือเสียงรถไถนานะคะ แล้วก็มีเสียงนกนะคะ แล้วก็เสียงวัว เล็มหญ้านะคะ ค่ะ ก็ ต้นหญ้ามีความกรอบนะคะ พอแทะเล็มก็เลยมีเสียงนะคะ กรุบกรอบอร่อยนะคะ ต้นยางนานะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือแสงอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 16:30 น.นะคะ ก้อนเมฆอึ้มครึ้มนะคะ เมื่อเช้าก็ มีฝนลงเม็ดนิดนึงนะคะ ฝนโปรยปลายนะคะ ฝนหลงเข้ามายังไงก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาว ค่ะหลังจากที่พาวัวเดินมาก็เก็บผัก บัวบก ไปกำหนึ่ง นะคะ ไม่สวยแต่ว่ามันไม่มีสารพิษ เอาไปกินกับน้ำพริกปลาร้า ค่ะขออนุญาต เคลื่อนกล้องไปดักวัวตัวนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะ กินเลยเถิดกินไปไกลเกินไป เดี๋ยววิ่งตามไม่ทันเพราะว่าไม่ได้ผูกไม่ได้ จำกัดพื้นที่ ปล่อยให้เดินหากิน ค่ะขออนุญาตเอาไม้ไล่นะคะ เพราะว่า ไม่ได้ตีเขานะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ไม้เขาจะไม่กลัวนะคะ เราก็จะตีหญ้านี่แหละ แล้วก็แตะตัวเขาเบาๆ แตะเบาๆไม่ได้ฟาดเขาแตะเบาๆแค่ ใช้ไม้ ชี้ทิศทาง แล้วก็มีเสียงแบบนี้นะ ให้เขารู้ตัวว่าฝั่งนี้กินไม่ได้นะเขาก็จะกลับ ไปฝั่งนู้น แล้วก็จะเดินไปฝั่งอื่น ค่ะ ก็จะนั่งดักอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ย มดกัด ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลย เพื่อน บรรยากาศที่ท้องทุ่งนานะคะ เนี่ยช่วงเย็นๆอย่างนี้แหละ อากาศกำลังดี ก้อนเมฆเยอะด้วยวันนี้ แดดมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นี่เพื่อนๆ มุมเนี้ยชอบมากเลย มันได้บรรยากาศ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ